สวัสดียามเช้า สวัสดีครับ ส่งงานส่งงาน วัดใหม่บางค้า เช้าก็ไปมาแล้วหนึ่งรอบนะฮะ ไป ส่งที่ สมุทรปราการ หนึ่งรอบนะฮะไม่ได้ถ่าย นี่เรามาส่งบางค้า วันนี้2เที่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาดูมีเที่ยวที่3ป่ะ เล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะฮะเราสามารถมาส่งได้อยู่นะฮะถ้าลองเยอะๆต้องวิ่งหลายเที่ยวหน่อย ถ้าของเยอะนะครับ รายงานการจราจรวันนี้รถ ติดเป็นหย่อมๆรถเยอะเป็นหย่อมๆ ถือว่าเปิดงานได้ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ้านน็อกดาวน์บ้านน็อกดาวน์โอ้โห บ้านน็อกดาวน์ สวยๆทั้งนั้นเลยอะ สั่งสักหลังเป็นยังไงเนาะหลังดูแล้วไม่น่าจะแพงเท่าไหร่หรอกเงี้ย ประมาณ30,000 40,000นะฮะประมาณนั้นเลย ราคาไม่แพงหรอกเชื่อ วัดใหม่บางขาขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ตรุษจีนปี 69 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์ ปิดทองนะฮะ วัดใหม่ บางขานะ ก็เป็นทางผ่านที่ส่งงานนี่แหละนะครับ พอใกล้ตรุษจีนมานะครับก็เห็น ของเริ่มขายแล้วมีการติดตั้ง สัญลักษณ์กันเยอะนะแล้วที่ศาลากลางนะหน้าโรงพยาบาล เขาจัดซะสวยสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยว ว่างๆผมว่า จะไปถ่ายเล่นอยู่นะครับ จะไปถ่ายเล่นอยู่ไปถ่ายริมแม่น้ำบางปะกงนะฮะตรงหน้าโรงพยาบาล พุทธโสธรแล้วก็จัดสวยนะ
ใกล้ใกล้วันวาเลนไทน์ด้วยครับ
แล้วใกล้วันวาเลนไทน์ด้วยวาเลนไท
สีแดงประดับ
น์ก่อนนะวาเลนไทน์เสร็จปั๊บแล้วก็มาตรุษจีนใช่ปะ
ใช่ ใกล้กันเลยครับ
ใกล้กัน นะฮะได้ความรักนะฮะวันแห่งความรัก วันแห่งความรัก แล้วก็ตรุษจีนนะฮะก็ไปเที่ยวนะฮะ ตรุษจีนนี้ยังไม่รู้กี่วันเลยนะหยุด รู้ป่ะรู้ยังกี่วัน
ไปสองกับสามอะครับ
2-3 วันเองเหรอ
ครับ
น้อยจัง
ไปเอานู่น สงกรานต์นู่นครับบานเลย
สงกรานต์เหรอ
เป็นหางว่าวเลยอยู่นะ
ที่จริงนะ เดือนมกรากุมภา มีนาเมษา ช่วงเนี่ยช่วงสี่เดือน5 เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ว่า
พี่รัน
ลืม
คุยเพลินเลย
คุยเพลินนะฮะ
เลยมาแล้วนะ
ตะเลิดตะเลย ตะเลิดตะเลยนะคุยเพลินไปนิดนึง นะฮะเลยบ้านนะฮะ โอ้ยเราก็ลืมมอง เวรกรรม นี่แหละที่นี่แหละนะครับ เป็นที่ที่เราต้องมาส่งนะครับ
ดันถอยเข้าไปเลยนี่ก็เทพื้นใหม่แล้ว
ที่พื้นใหม่ ดูบ่อก็สินะฮะอันนี้คือบ่อกุ้งนะฮะบ่อกุ้งเขานะครับ เขาเลี้ยงได้ดีนะบ่อนี่ยอม
เลี้ยงได้ทุกไฟเลย
ได้ทุกไฟติดทุกไฟเลยนะยอมรับเลย ยอมรับในระบบของการดูแลเขา
ไม่ต้องเดี๋ยวก็ให้พาเลยมั้ง
นี่ปะ อะ
เดี๋ยวก่อนจอดอยู่เนี่ยเจ้าของอยู่หลังครับ
นี่นะมัน ผมว่าน่าจะตั้งตรงนี้ก่อน
มี ดังก็พิมพ์เอ้ยโทษทีไอ้โคเลนเจ็บ แล้วก็ครับเดี๋ยวตาม
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวตามก็
อ๋อไปลงเดี๋ยวไปลงอีกที่หนึ่งครับไปลงอีกที่หนึ่ง
เขาดีเขา
บ่อใหม่
ขยายไปทุก
ไปอีกที่หนึ่ง นะเจ้านี้ก็มีหลายบ่อนะฮะ
ใช่ใช่
มีหลายบ่อแล้วก็ เขา เฉพาะบ่อเขาก็มีเยอะเร็วนะพื้นที่เขาอะ แล้วที่รู้เขาเช่าบ่อไว้เยอะเลยนะ เช่าบ่อเลี้ยงแล้วเขาเลี้ยงขึ้นนะ พูดถึงเขาทำมา ไม่รู้สิเนาะแล้วแต่ดวงคนอ่ะ คนขึ้นเวลาคนขึ้นก็ขึ้นจริงๆนะ เนี่ยเจ้าของเขานะเบอร์8เนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์นำหน้าเราเนี่ยฮะต้องไปบ่อนะไปลงบ่อ ซึ่งเรายังไม่เคยไปนะ เราเคยไปยังไหม
ยังครับ
ยังบ่อนี้ยังนะครับ เคยไปแต่อีส่วนนู้นนะอีส่วน ก่อนจะมาถึงบ้านเขานะครับ คราวนี้ต้องจำแล้วล่ะนะเราต้องจำไว้ ท่านจำไว้นะ ซอย8เฉลิมพระเกียรติ ซอย8ซอย8อย่าลืมอย่าลืม
เซ็งมาใหม่นะ เขาคงจะเซ็งใหม่ครับ
โอ้โหมาอยู่เข้ามาอยู่ในป่าเลยนะ ฮะเข้ามาอยู่ในป่าเลยอะ เข้ามาอยู่ในป่างี้ดีอย่างหนึ่งนะ ฮะเชื้อโรคมันน้อย
น้ำทางน้ำดีใช่ไหม
ทางน้ำดีเชื้อโรคน้อย
ไม่มีนก ไม่มีใครเลี้ยงเนาะ
ใช่ มันดีอย่างอ่ะ เรามีแต่สวนนะฮะมีแต่สวนมะพร้าวสวนมะม่วงสวนเนี่ย นะครับ ซึ่งบรรยากาศมันได้อะนะฮะแล้วเรื่องนกนะฮะเรื่องนกเรื่องอะไรเงี้ยคือผมว่ามันจะน้อยนะ ครับผมว่ามันจะน้อย เพราะส่วนมากมันจะเป็นลงที่ โล่งๆซะมากกว่าพวกนกพวกอะไรที่จะลงบ่อ นะฮะ คราวนี้นะฮะเราขับรถมาเราก็ต้องดูก่อนนะครับดูก่อน
ดังจำทางไว้ด้วยนะ
ต้องจำทางไว้นะ
เราต้องมาลงกันใหม่แน่
อันนี้เป็นบ่อใหม่เราต้องจำทางนะเผื่อว่าคราวหน้าเนาะจะได้นะ อันนี้ส่งในบ่อเขานะครับ ส่งในบ่อเลย โอ้บรรยากาศดีนะเนี่ย อุ้ยโอ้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 นี่ไงบ่อ เราถอยหลังไปดีกว่า เนาะ
ใช่
เราถอยหลังนี่ครับนี่ฮะบ่อนะครับ โอ้บ่อใหญ่นะเนี่ย
อืม ทั้งสองบ่อ
นะฮะสองบ่อนะฮะบ่อใหญ่ๆ ท่านลงดูตรงไหน
ดังถอยมา
อ่ะ โอเคนะครับสวัสดีครับถึงแล้ว